สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันรับแขกนะคะ วันนี้มีวิธีการเสริมความมั่นใจแล้วก็เติมเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ โดยคุณธัญเรศสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอเพื่อนที่ไรสวยตลอดเลย
แหม สวยสู้คุณเพื่อนไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ทำไมรู้ไหมกลิ่นนี่แบบว่าหอมมากเลยอ่ะเออโชยมาเลย
โชยมาเลยใช่ไหมคะโชยนี่คือกลิ่นหอมนะคะเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องกลิ่น
กลิ่นหอม อืม จริง
คือเดินไปไหนมาไหนเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์มันก็ไม่ควรจะมี
<laughs> ไม่ได้นะเออ
ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นสาวกมาดามฟิน
ค่ะ
น้ำหอมมาดามฟินนะคะ น้ำหอมของคนไทยที่ใช้แล้วเนี่ยโอ้โหมีแต่คนติดใจ
จริงเนาะ
ใช้แล้วสนุกกับการใช้มากๆ
อืม
โดยเฉพาะเวลาออกกำลังกาย
ใช่ ยังไงอ่ะ
คุณอ๋อมเวลาออกกำลังกายนะ มันไม่มีน้ำหอมไหนหรอกที่โดนเหงื่อแล้วมันจะยิ่งหอม
เออ
มันคือมาดามฟินค่ะ น้ำหอมมาดามฟินเท่านั้นที่ยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมดิฉันไปปีนผ้านะคุณครูเลงก็บอกว่าอุ้ยพี่ธัญญาคือผ้าเนี่ยหอมมากเลยที่พี่ปีน
ค่ะ ยิ่งหอมเนาะ อ้อ <laughs> ยังไง หอมไปเลย
เพราะว่าเราฉีดมาดามฟินไง แล้วน้ำหอมก็ไปติดที่ผ้า
อ่า ค่ะ
กลิ่นเนี่ยก็จะแบบว่าสดชื่นจริงๆนะคะ
เออแล้วเขาไปกลิ่นเฉพาะตัวด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำหอมมาดามฟินเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ใช้ปุ๊บเนี่ยคนใกล้ชิดจะทักเลย
อืม อ่า
อย่างคุณคุณสามีค่ะพี่เป๊กก็ทักว่าเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรอ่ะคือตอนนั้นเราเปลี่ยนกลิ่นมาใหม่อ่ะเออกลิ่นอะไรอ่ะหอมจังอะไรเงี้ยแล้วก็อืมก็ไม่พูดอะไรแต่ว่าน้ำหอมมันก็ตั้งอยู่หน้ากระจก
ค่ะ คุณสามีว่าไงคะ <laughs> เออ ค่ะ อ่า ค่ะ
พออีกวันค่ะนางเอาไปฉีดแล้วได้กลิ่นมาดามฟินจากนางค่ะ
ยังไงคะ โอ้ เออ
นางก็แบบเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองไงเป็นไงล่ะเสน่ห์แรงกล้ามากเลยทุกวันนี้เพราะว่าฉีดมาดามฟินนะคะแล้วก็แม่พี่เป๊กก็ชอบมาก
อา <laughs> เสน่ห์มากเลยเออ ค่ะ
ก็ได้กลิ่นจากเราแล้วก็แบบเฮ้ยทีนี้ลูกกลิ่นอะไรอะไรเงี้ยคือแม่แม่พี่เป๊กนี่ก็เป็นคนชอบฉีดน้ำหอมมาก
โอ้โฮ ค่ะ
ทุกวันนี้สั่งไปให้เพื่อนที่อเมริกาคือแบบคือใช้กันเยอะมากจริงเพราะว่าทุกคนใช้แล้วติดใจแล้วกลิ่นน้ำหอมมาดามฟินมีหลายกลิ่นให้เลือกเลยทีเดียวนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาดูกลิ่นกลิ่นแรกกันก่อนดีกว่านะคะสีฟ้า
อืม จริง อะไรคะอันแรก
กลิ่นเนี้ยชอบมาก
เออ อันนี้ อันนี้หอมนะ ชอบเหมือนกันเนาะ
หอมมากสีฟ้าเนี่ยเวลาฉีดปุ๊บเราจะเป็นสาวเท่ขึ้นมาทันที
ค่ะ อุ๊ย
อืมใช่ค่ะสาวเท่ฉีดแล้วก็ไม่ต้องฉีดเยอะนะฉีดนิดหน่อย
ก็ติดแล้วเนาะติดทนน่ะอืม
ก็ติดแล้วติดทนหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสนะคะอันนี้ติดทนสิบสองชั่วโมงแน่นอนนะคะแล้วก็มีสีส้ม
เออ สีส้มอันนี้ก็ชอบนะ
สีส้ม สีส้มเนี่ยเหมือนเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ
อืม
fresh
อา
มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้ตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ยังมีสีม่วงหุยสีม่วงนี่เลิศมากคุณ
เออ <chuckles>
คุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นคุณภรรยานะคะ
ยังไงคะ ดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
เวลาฉีดสีม่วง
ยังไงคะคุณคะ
สั่งได้ค่ะโอนโอนโอน
เฮ้ย เหรอคุณฉีดมาให้ดิฉันเลยค่ะ
คุณ
เร็วจะให้โอนเลยวันนี้
แล้วคุณก็บอกคุณสารนะโอนสั่งเลยเร็ว
ฮัลโหลเอ โอนด่วน <laughs> โอนเดี๋ยวนี้
<laughs> โอนทันทีทันใด
เออ
กลิ่นทรงพลังค่ะสีม่วง
ค่ะ
อ่านี่เลย
เออหอมอ่ะ
อุ้ยคุณดิฉันเกือบทำหล่นตายแล้ว
โอ้ไม่ได้นะ
หัวใจแบบว่าเต้นตึกๆเลย
ไม่ได้นะคุณหล่นไม่ได้เลยนะ
สีเขียวค่ะสีเขียวเหมาะมากเวลาที่เราไปออกกำลังกายเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีความซุกซนน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยพอฉีดไปกลิ่นไม่เคยมีเพี้ยน
น้ำหอมนะอันเนี้ย อืม ค่ะ อืม เออ ค่ะ
แต่ถ้าผสมกลิ่นเหงื่อจะยิ่งหอมเลยทีเดียวหอมมากจริงๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้สี่กลิ่นด้วยกันนะคะนี่เลยสองกลิ่นนี้
อืม อ่ะ
ซื้อนะคะสองกลิ่นถ้าเกิดว่าเราซื้อข้างนอกเนี่ยสองขวดราคาอยู่ที่เกือบ
ยังไงคะ
สามพัน บาทวันนี้คุณไม่ต้องจ่าย
อ๋อไม่เอาสิซื้อในรายการนี้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเท่านั้นยังไม่พอ
เฮ้ย อ่ะ
ถ้าซื้อภายในรายการแถมไปอีกค่ะอีกสองขวด
เป็นสี่เลยเหรอ
เป็นสี่ขวดด้วยกัน
โอ้ เลิศ
คือถ้าซื้อแยกเนี่ยเกือบหกพัน
อืม
บาทนะคะวันนี้ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ อ่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเท่านั้นยังไม่พอ
ยังไงคะคุณคะ
ถุงผ้ารับทรัพย์
อันนี้เหรอ
คือเรียกทรัพย์เลยทุกวันนี้นะคะลดโลกร้อนเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเขาไม่ให้ถุงใช่ไหม
อ่า อันนี้ดีเนาะ อืม ไม่ให้
เวลาที่เราไป grocery ไปซื้อของแบบว่าไปซื้อจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้แบบเต็มเปี่ยมแล้วก็เรียกทรัพย์ด้วย
อืม ค่ะ ตัวนี้เลย โอ้ชอบตรงเรียกทรัพย์นี่แหละ
คือ นอกจากใช้แล้วใส่ของได้เยอะแล้วเรียกทรัพย์มาด้วยนะคะเอาอย่างนี้กดเบอร์โทรเลยดีกว่าศูนย์
อืม เออ ค่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า
อืม
add ไลน์ที่ตัว at sign ฟิน
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามนะคะ
โอ้จำง่ายเนาะอืม
จำง่ายเลยค่ะเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า
ค่ะ
ไลน์
อืม
at sign ฟิน หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสามอืม
ค่ะ ซึ่งโหดาราใช้กันแบบแทบจะทั้งเมืองไทยแล้วมั้ง
เยอะมากตัวแม่ตัวพ่อทั้งนั้นเลย
เยอะมากจริงๆพี่ใหม่เจริญปุระนะคะมีใครอีกมีพุทธจุยมีโดเมทันมีคุณยาย่าหญิงคือต้องบอกว่าคือทุกคนใช้ทุกคนติดใจไงแม่อ๋อมก็ใช
อ๋อ จริง โอ้ ดูดิเนี่ย เยอะมาก แม่อ๋อม้ก็ใช้
ใช่ทุกคนใช้แล้วติดใจมากมันเป็นน้ำหอมที่สนุกจริงเพราะว่า
หอมอ่ะ อืม
อ่ะสมมติตอนเช้า
ยังไง
เราจะไปออกกำลังกาย
ค่ะ
เราฉีดสีเขียวใช่ไหมคะพอฉีดปุ๊บ
ฉีดไปเสร็จปุ๊บ
อ่ะพอตกแบบเที่ยงๆ
อ่ะ
จะไปอีกงานไปประชุมอยากเป็นผู้หญิงเท่
ดิฉันฉีดอีกสี
สีฟ้า
ทับเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออ
แล้วอะไรรู้ไหมคะคุณพอเราฉีดกลิ่นหนึ่งแล้วมาทับด้วยอีกกลิ่นหนึ่งมันกลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันหอมอ่ะมัน
ค่ะ มันเป็นกลิ่นอีกกลิ่นไปเลยเนาะกลิ่นใหม่โอ
มันเป็นกลิ่นใหม่จริงๆซึ่งถ้าเกิด้ว่าดิฉันฉีดสองขวดนี้แม่อ่อมฉีดสองขวดนี้คือกลิ่นเราจะไม่เหมือนกันมันจะเป็นกลิ่นหอมที่แตกต่างกันนะคะแล้วที่สำคัญถ้าเราฉีดหมดเนี้ยสี่กลิ่นน่ะมันฉีดได้เลยนะฟึดฟึดฟึดสี่กลิ่น
ค่ะ เออ ค่ะ ก็กลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลย
มันก็กลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยมันมีความพิเศษตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้น้ำหอม
อืม
Madame fin เนี่ยนะรับรองว่าสนุกกับการใช้แน่นอนนะคะแล้วก็กลิ่นติดทนนานแล้วก็ทำให้เรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ค่ะ อืม ชอบตรงนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีนะคะ
อืม โปรเลิศมาก
โทรเลยค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า
จ้ะ
ไลน์ นะคะที่ตัว S I ฟิน หนึ่งสองสามเอาอย่างนี้รายการเรามันสั้นต่อเวลาให้อีกสิบนาที
หนึ่งสองสาม อุ้ยน่ารักมากเออ
อีกสิบนาทีนะคะต่อเวลาให้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า
ค่ะ
ไลน์ นะคะตัว S I ฟิน หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
วันนี้ค่ะซื้อน้ำหอมสองขวดนะคะสีส้มสีฟ้า
อ่า ค่ะ
ปกติ สามพัน บาท
ค่ะ
เกือบ สามพัน บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไม่พอนะคะอย่างที่บอกไป
อืม
ถ้าโทรภายในรายการแล้วก็เลยจากรายการเราไปอีกสิบนาที
อีกสิบนาที
จะแถมนะคะน้ำหอมอีกสองขวด สีเขียวและสีม่วงนะคะ
โห
กลายเป็นทั้งหมดสี่ขวดด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีถุงผ้ารับทรัพย์เรียกทรัพย์นะคะใบใหญ่ๆถูกต้องแล้วค่ะ
เฮ้ยรอด อันนี้เลย
ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
ซื้อ สอง แถม สาม นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอส ไอ
ฟินหนึ่งสองสาม
ฟินหนึ่งสอง สามนะคะ ใครที่อยากเพิ่มความมั่นใจหรือเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองเนี่ย ขอให้มาดามฟินได้ดูแลคุณนะคะ
ดิฉันเชื่อคุณค่ะแล้วทำไมรู้ไหมคะคือว่าคุณธัญญานี่หอมทุกวันจริงๆเพราะว่าใช้มาดามฟิน
อืม ทำไมคะ จริงค่ะ ถูกต้องค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะอยากจะเพิ่มเสน่ห์หรือว่าอยากจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะก็อย่าลืมมาดามฟิน
ถูกต้องแล้วค่ะ
คุณธัญญาย้ำเบอร์โทรอีกที
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สอง
หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ แอส ไอ ฟิน หนึ่ง สอง สาม ซื้อ สอง แถม สามค่ะ
เลิศมากเลยวันนี้ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เติมเสน่ห์ให้กับตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ฉีดมาดามฟินด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ